ถ้ามาย่านท่าพระจันทร์ตามรีวิวก็คือ โรตีมะตะบะท่าพระจันทร์
ไม่ต่างกันของตรงไหนหรอกมึง
ไม่ป้า
ไม่ต่างไม่ต่าง
ของฉันน่ะของฉันมันออกมาโอเค เลิศนะ ไม่ฉุนมากไม่แรงมาก สวัสดีค่ะ อยู่กับเอก้าอีกแล้วนะคะ ในรายการตุ๊ดซี่ชี้แนะนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะ เรามาอยู่กันที่นี่เลยท่าพระจันทร์ค่ะถนนท่าพระจันทร์นะคะ ตรงนี้ก็คือเป็นประตูของทางมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ จริง ๆ แล้วแถวย่านท่าพระจันทร์เนี่ยเขามีของกินอร่อยอร่อยเป็นที่สุด แล้ววันนี้ยังไง ฉันมาคนเดียวแอบเห็นแล้วค่ะ เป็นคนแก่มีปัญหาปะเนี่ย
ทำไมอ่ะ
ทำไมไปไหนมา
ซื้อหมูปิ้ง
ซื้อหมูปิ้ง
หิว
ก็วันนี้เราจะพาไปกินกันอยู่แล้วไง พามาย่านของกินที่ท่าพระจันทร์
ไม่ ฉันไม่ซีเรียสฉันนี่แค่
กินหมูปิ้งออเดิร์ฟโอเคงั้นเอาเป็นว่าวันนี้เราไปตะลุยย่านท่าพระจันทร์กันเลยดีกว่า
ความเยอะ
ไปค่ะ ถ้ามาย่านท่าพระจันทร์ตามรีวิวก็คือ โรตีมะตะบะท่าพระจันทร์
โรตี มี
ดูมะตะบะ
มังสวิรัติ
มาสเวลาก็จะเป็นเห็ดหอมใหญ่ธัญพืช
มีไก่
แล้วก็มีไก่กุ้งปูปลากระพง
ที่ร้านอะไรขายดีสุดคะ
นี่แหละ
เป็นมัดไส้อะไรเอ่ย
ถ้าไก่ขายดีที่สุด
ไส้ไก่ขายดี
ถ้า
ไก่
ที่สุด
มังสวิรัติเห็ดขายดีที่สุด
คุณพี่ขาคุณน้องขอเข้าไปสแวปข้างในหน่อยนึงนะคะ
เขามาทำเลยไหม
ได้เหรอ
โอเค
เอาดิ
พูดจริงเปล่า
จริงดิ
อ้าวสิ
เลิศตอนนี้นะคะ
ได้ของเล่นแล้วได้ของเล่น
ป้าเจนก็คือมาทำมะตะบะแล้วนะคะ
ล้างมือ
ไปล้างมือค่ะ
ดูผมตี
ดูผมตี โอเค
พยายามตีให้ข้างๆมันออกไป ใช่ป่ะ
ค่ะ
สรุปตีข้างๆหรือตีแป้งคะ
ตีแป้ง
อ๋อโอเค
ตีแป้งข้าง
ตีแป้งข้างๆอ๋อ
เดี๋ยวจะ ตีคนนั้น เวลาจับนะ
ๆอ่าฮะ
จับริมแป้ง
ค่ะ
เห็นไหม
ค่ะ
ดูมือซ้าย
ค่ะ
มือซ้ายเนี่ยจะเป็นตัวเหวี่ยง
อ๋อ
ซ้ายเวียง
เห็นยัง เห็นยัง เห็นยังมือซ้าย
สายเหวี่ยงมือขวาประคอง
เห็นไหม มือขาประคองถูกต้อง
ไปเลย
แล้ว สำคัญที่สุดคือต้องหมุนแป้งด้วย
ไป
จุ่มน้ำมัน
มึงแล้วอีป้า จุ่มน้ำมัน
ใส่นิดๆถูมือ
อ๋ออ๋อเนี่ย
จุ่มถ้าจุ่มร้อนๆปุ๊บก็คือโรงพยาบาลเลยกูอ่ะ
จะได้ไม่ติด จะได้ไม่ติดตบ
ตบ
อย่าให้ขาดตบข้างๆตบข้างๆตบคนข้างๆ
โอ๊ย คุณพี่คะคุณพี่คะคุณพี่ทำแบบนี้กับหนูไม่ได้
พอยังคะ
อ้าวก็สิเวียงสิเวียงสิเขาให้จับยังไง ดูมือขวาอยู่ข้างบน ไปเวียง
อืม
ขานะ
ค่ะ
โอเค
ไปเวียง
เบียงเลย
ไปเวียง
นั่น
นั่นแหละใช่ไป
หมุนแป้ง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 
หมุนแป้ง หมุนไปทางไหนคะ
นี่ไม่เห็น ปึ๊บ จึ๊บ
ปึ๊บ
ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ
โอ้
เห็นยัง
โอ้อีป้าเอ้ยเดี๋ยวมึงต้องกินอันที่มึงทำนะ
เห็นยัง ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ใช่แล้วเมื่อกี้ท่าไม่ใช่แล้ว
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะเอานะ
ท่าเมื่อกี้ไม่ใช่แล้ว
ถอยไปนี่ดูกูนี่
นี่โดนเล็บ นั่นแหละ จำท่าไปนะ ต้องหมุนแป้งนั่นละ
ไม่ต่างกันตรงไหนหรอกมึง
ไม่ป้า
ไม่ต่างไม่ต่าง
ของฉันน่ะของฉันมันออกมาโอเค
แบบตอน
แป้งมันจะไม่ได้แล้ว
ป้าทำใช่ไหมแบบ
อ๋อแต่ถ้า
ต้องทิ้งไว้อีกครึ่งชั่วโมง
ยืนคุมแบบตรงนู่นนี่นั่นสีนู่นนี่นั่นแบบโอ๊ยแล้วอยากทำเองอยากทำเองพอทำเองสรุป
เหรอคะแต่ถ้าสมมติว่าหนูชอบกินแบบนิ่มๆกรอบๆก็ไม่ได้ ของมึงคือสวยมาก
หนักกว่ากูอีก
ทอด
ไม่ต่าง
ตอนนี้ทอดนะเวลาทอดทอดยากนะผมจะบอกให้ที่นี่จะไม่ค่อยโดนน้ำมันเท่าไหร่
ค่ะ อ๋อเพราะว่าโดน
โดนข้าง
เพราะว่าที่นี่ไม่ใส่น้ำมัน
ข้าง
ใช
เวลาทอด
่เราจะใช้ข้าง
ๆไม่เขาใส่
เวลากลับอย่าไปกลับตรงน้ำมัน
อ่าฮะอ่าฮะ
เพราะเดี๋ยวมันกระเด็น
อ่าให้กลับตัวข้างนอก
โดนคนข้างๆนี่เรากลับข้างนอก
อ๋อ
เห็นยัง
แล้วเวลากลับข้างนอก
เร็วๆหน้าละ
นี่ โอ้นี่ไงนี่ไงอ่ะจิ้มชี้อย่างนี้
กลับฝั่งนู้น
ต้องกลับดูนะคะ
ว้าย
นี่
ว้าย
นี่ ไงเขาบอกแล้วไงว่าห้ามกลับตรงน้ำมัน
ระวัง พอได้แล้ว
โอเคค่ะ
เดี๋ยวผมเอาขึ้นแล้วตบเลย
ได้ค่ะเอามือตบเลย
ตบเลยแตะแล้วร้อนตบเลย ตบแรงๆ
นี่
ตบ แล้วก็ปึ๊บปึ๊บร้อนไหม
ร้อนค่ะ
แล้วไงต่อคะ
หั่น
ก็คือโรตีฝีมือเจ๊
ใช่อ่ะ นี่โรตีฝีมือฉันเป็นครั้งแรก
ไม่ของเจ๊เสร็จแล้วโรตีเมื่อกี้ต่อไปก็เป็นมะตะบะ
เอาเลยนะ โอเค
เฮียจะทำไส้อะไรเอ่ย
ทำเนื้อเลย
ไส้เนื้อเฮียหนูไม่ทานเนื้อ
เอาเนื้อไก่
ไก่ไก่ไก่เฮ้ยเดี๋ยวมีพริกเจาะรูด้วย
อากาศเดี๋ยวเวลาเราห่อลมจะได้ไม่มีอากาศ
อ๋อไล่อากาศอ๋อฮะ เสร็จแล้วมะตะบะเสร็จแล้ว
โอเค หั่นหั่น
หั่นก็หั่นจากตรงกลางก่อน
อ่ะฮะ
ใช่ป่ะแล้วก็ไล่
อ่า
อ่า
แล้วก็ไล่
อ่า
อ่า
นะแล้วหมุน
กลับ
ที่ไม่อยากทำนี่ไม่ใช่อะไรหรอกกลัวเสีย
ไม่เสีย
กลัวหั่นแล้วเสีย
นะ
โอเคเรียบร้อยก็เดี๋ยวไปนั่งกินตรงนู้นไง
จะไปฝากใครอ่ะ โอเค
อ่ะเสร็จตรงนี้นะคะเดี๋ยวเราไป
อ่ะ
นั่งทานที่โต๊ะเฮียไปด้วยไปคุยกันที่โต๊ะด้วยเชิญค่ะ
นั่งทานกัน และตอนนี้นะคะอย่างที่บอกนะคะว่าเราก็
เหงื่อแตกมาก
ทำโรตีกับมะตะบะมาแล้ว
มะตะบะไก่
นี่เห็ด
นี่เห็ด
เห็ด
เขาจะหั่นเฉียงถ้าไก่เขาจะหั่นตรง
อ๋อนี่คือไก่สองอันไก่สองเดี๋ยวมากันตั้งนานแล้วยังไม่รู้จักพี่เจ้าของร้านเลย
ใช่
ผมสามารถครับ
พี่สามารถ
คุณพี่สามารถนะคะเป็นคุณเฮียสามารถ
ชื่ อร้านอะไรนะคะ
ครัวมาเอ
ครัวมาเอ
ครัวมาเอเมื่อกี้ที่คุยกันในครัวว่า3 รุ่นแล้วสำหรับร้านนี้
สามรุ่น
อันนี้คือไส้ไก่นะคะที่กินอยู่ รสนะ ไม่ฉุนมากไม่แรงมาก
ไม่ฉุน
ขายอยู่จานเท่าไหร่คะเนี่ย
อันนี้40
40ทุกอย่าง
40
แล้วส่วนโรตีล่ะคะ
โรตี20
โรตี20โรตีมีหน้าอะไรบ้างคะที่นี่
ที่นี่เราจะมีฝอยทอง ลูกเกด
ค่ะ
มีชีสมีโรตีกล้วย
ค่ะ เยอะเหมือนกันมีตัวเลือกให้เยอะเหมือนกัน
ตอนนี้มีส่งไลน์แมนส่งอะไรอย่างนี้หรือยังครับ
ทั้งไลน์ทั้งแชท
มะตะบะท่าพระจันทร์
ชื่อร้าน
หรือครัวมาเอไม่ต้องตกใจพอเจอครัวมาเอคือมะตะบะท่าพระจันทร์แน่นอนโรตีมะตะบะท่าพระจันทร์แน่นอนดังนั้นนะคะก็ต้องขอขอบคุณคุณพี่สามารถมากๆวันนี้รสชาติอร่อยรสชาติดีมากเลย
ครัวมาเอ ให้กินให้ทำ
เต็มที่แล้ว
แล้วก็ให้ข้อมูลด้วย
ใช่ดังนั้นนะคะมาท่าพระจันทร์ถ้าแวะหรือผ่านมาหรือตั้งใจมาต้องห้ามพลาดร้านนี้
ใช่
ใช่อ่ะ
มะตะบะก็อร่อยมาก อากาศแบบเปรี้ยวหวานพอดีแล้วพอเจอกับแบบมะตะบะ แป้งมันนิ่ม
โรตีก็อร่อยมากแล้วก็โรตีก็คือทำเองด้วย
ทำไมต้องพูดขึ้นมาไม่เข้าใจอ่ะทำไมเวลาพูดอะไรชอบพูดแย้งขึ้นมาแล้วคนละเรื่องกันอ่ะน่าเบื่อ
ก็อยากจะโชว์บ้างอะไรบ้างว่าทำเอง
ก็หกโมงแต่แล้วกลับบ้าน
โอเคเอาเป็นว่าวันนี้เราขอลาไปก่อนอย่าลืมกด
อิ่มแล้ว
subscribe กดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยด้านล่างนี้เลยนะจ๊ะเอาเป็นว่า
ฉันก็ดิง
วันนี้เราสองคนลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
บ๊ายบายอร่อยอร่อย ร้อนแสบเลยจ้อง